ทีนี้ไอ้คำว่า ยี่สิบสี่ สัปดาห์มาจากไหน ยี่สิบสี่ สัปดาห์เนี่ยจริงๆแล้วพื้นฐานเนี่ยก็จะมาจากว่า ยี่สิบสี่ สัปดาห์เด็กเขาก็จะประมาณห้าร้อยกรัมเนาะห้าร้อยกรัมอะคือ หมอเด็กของไทยเราเลี้ยงรอดหมอเด็กของไทยเราค่อนข้างเก่งเพราะฉะนั้นอะถ้าน้องเขาอะคลอดออกมาตอนยี่สิบสี่สัปดาห์คือเขาร้องนึกออกไหมเขาร้องเขาลืมตาแป๋วอย่างเงี้ย คือ ใครจะไปทำเขาลงคือปล่อยให้เขา เออหยุดร้องไปเงี้ยมันโอ้โหมันมันทำใจยากนะมันมันยากมากแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาคลอดออกมาก่อนยี่สิบสี่สัปดาห์เนี่ย โอกาสที่เขาจะคลอดออกมาแล้วมีชีวิตอยู่ได้อะ น้อยเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยเป็นที่มาของอายุครรภ์ยี่สิบสี่สัปดาห์ว่าทำไมต้องตัดอายุครรภ์เท่านี้และถามว่านิปอะ อย่างนิปหรือว่าการตรวจคัดกรองทั่วไปอย่างเงี้ยทำไมต้องตรวจเร็วทำไมต้องตรวจสิบสัปดาห์เพราะอะไรเพราะว่ามันขึ้นชื่อว่าเป็นการตรวจคัดกรองไงคะพอเป็นการตรวจคัดกรองเนี่ยมันก็จำ